นี่ตลาดสดบ้านเรา เช้าๆนะคะ ทุกคนคึกคักนะคะคึกคักมากเลย ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกัน หาอะไรกินตอนเช้าๆทุกต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ทุกคนน่าอยู่เดินตลาดสดกันค่ะ ข้าวกันนะคะ ทุกคนถ้ามีอะไรทานบ้างอาทิตย์นี้คึกคักคนเดินเยอะแม่ค้าเยอะแล้วก็คนซื้อของเยอะ ไปค่ะทุกคนหาอะไรทานกันดีกว่า อีเราได้ปลาแล้วนะคะ เราได้ปลาไปทำกับข้าวแล้วค่ะทุกคน นี่ วันนี้เรามา วันนี้วันหยุดนะคะ มาเดินตลาดค่ะ ตลาดสดสุราษฎร์ธานีนะคะทุกคน
ใส่น้ำแข็งบอกได้นะจ๊ะ พี่ใช้ตัวไหน ไข่ปลาไข่หมึกมีจ้า
โอ้โห
แกงส้มต้มยำได้นะ
ไข่ปลาหมึก
นี่จ้า
เยอะใช่ฉันลืมไปว่า
อาสิบบาทสิบบาทเหลือแค่นี้นะจ๊ะ
อืม อัน นี่เลย ฉลามฉลาม ปู
แนะนำด้วยน้ำพริกมะขามไหมจ๊ะ
ปูม้า นั่นเลย น้ำเคย
น้ำพริกมะขามมาตะคะ
น้ำพริกมะขามอืม นี่ ม้านี่ อือหือ นี่ปลาแป้นแดงไม่ค่อยเจอนะนานๆเจอที ตลาดสุราษฎร์ตลาดสดสุราษฎร์วันนี้คึกคัก คนเยอะคึกคักมากเลย ของก็เยอะดีดีแล้วดีแล้ว
จะจ่ายองุ่นยังจ่ายไม่ได้เลย
อืมปลานิล
เจอแล้วเออที่ของที่จะมาเอา
เอาเลยไหม
ได้
เอาตัวไหนมั่ง
ดูทุกคน ตลาดสดบ้านเราคึกคักนะคะ ยาวไปถึงนู่นเดี๋ยวจะซื้อปลาแล้วค่ะ
ปูเปรี้ยว
อืม กุ้งนะคะทุกคนนี่ ทะเลบ้านเราสดๆทั้งนั้นเลยค่ะของเยอะแยะ ของเยอะแยะมากเลย วันนี้วันหยุดนะคะพาทุกคนพาเพื่อนๆมาเดินตลาด มาเดินตลาดกันค่ะ มาเดินตลาดนะคะ ถ้าคนไหนมาเที่ยวสุราษฎร์ก็อย่าลืมแวะ แวะมาชมตลาดสดตลาดเช้าของคนสุราษฎร์นะคะทุกคน นี่เขาเรียกอะไรนะลูกเนียงเหรอ
ไม่ใช่
ลูกเนียงใช่ไหม
ใช่ลูกเนียง
เอาแล้วเนี่ย
นั่นก็ลูกเนียง
อ๋อไอ้นี่เขาเนี่ยไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะลูกบก
อันนี้นี่แกะเปลือกแล้ว ลูกบอกลูกบอก
อ๋อลูกบกอันนี้ลูกบกนะคะนี่สตอ
เอามาครับ
นี่ เนี่ยดู ผักเยอะมาก เอาไปเลยทุกคน ถูก นี่เลย นี่ทุกคน เจ้านี้ซื้อประจำนะคะ เครื่องแกง นี่ผัก นี่ผักบ้านเรา ปลาเขาเรียกปลาอะไรอะ ปลาอินทรี ไปทอดน้ำปลาทุกคน นู่นทุกคนปลาไม่ยง ปลาไม่ยงนะคะ ตัวใหญ่มาก อันทอดค่ะ เนี่ยทุกคน